ฉันมีดีเพราะถูกด่า หน้าหัวไหม ยิ่งดีใจเพราะถูกด่า ดูหน้าหัว ใครจะด่าสักเท่าไหร่ ไม่เคยกลัว เรื่องจะชั่ว อย่างเขาด่า นั้นอย่าเกรง ใครมีดี คนก็คิด ริษยา หาแง่ด่า กันขโมง ล้วนโฉงเฉง เมื่อยปากเข้า ปากก็มุบ หุบปากเอง ยิ่งครื้นเครง คือฉันท้าให้ด่าฟรี ฉันเป็นคนได้ดีเพราะคำด่า กลายเป็นสิ่งนำมาซึ่งศักดิ์ศรี ด่าเท่าไหร่ก็เห็นไม่จริงสักที เลยได้ดีเพราะถูกด่าหน้าหัวครัน ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าทุกเสาร์อาทิตย์ อัตมภาพพระมหา Abhisitฐิตวณฺโณ มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาตีห้าครึ่ง ซึ่งวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์สิ้นเดือน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบค่ำเดือนหนึ่ง สถานการณ์ อุทกภัย หรือภัยที่เกิดจากน้ำท่วมในเวลานี้ ก็ เบาบางหรือว่าคลี่คลายลงบ้างแล้ว แม้ว่าจะมี ผู้คนอีก หลายพื้นที่ ที่ยัง ต้อง เรียกว่าปรับตัว ในสถานการณ์ที่ภาวะ น้ำกลับคืนสู่ปกติ คำว่าปรับตัวก็เช่นต้อง กวาดล้าง บ้านเรือนที่เต็มไปด้วยดินโคลน หรือว่าทรัพย์สินสิ่งของ ที่ได้รับความเสียหายเกิดจากภัยน้ำท่วม หรือรถรา หลายบ้านหลายคัน ก็ได้รับความเสียหายจากน้ำ นะ ธรรมะวันนี้ บทกลอนตอนต้นพูดถึงเรื่องของการด่า เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมานี่ ประชาชนชาวภาคใต้ ก็ได้รับความเสียหาย เกิดจาก เหตุการณ์ครั้งนี้ หมายถึงว่าโดน ประชาชนคนภาคอื่นตำหนิติเตียน ซึ่งเหตุเกิดก็เกิดจากการด่า คือผู้ประสบอุทกภัยบางรายหรือไม่มากนะ เข้าใจว่าน่าจะไม่เกินสิบราย ที่พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับคนใต้ ทุกจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าคนใต้เพราะเขาเหมาว่าคนใต้ทำไมนิสัยอย่างนี้ <laughs> พอไม่ได้ดังใจแล้วก็ด่าแล้วก็ยิงปืน ขู่ เจ้าหน้าที่หรือว่า กู้ภัยที่มาลงพื้นที่ช่วยเหลือ นะ <coughs> ฉะนั้น สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ นะ เรา ไม่ว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเรื่องราว ให้เกิดความเสียหายขึ้นในสังคม แต่เมื่ออยู่ร่วมกันในสังคม เมื่อ เรา มีความเกี่ยวข้องทั้งโดยตรงและโดยอ้อมก็ต้องได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะ เรื่องนี้อาตมาเคยนำเสนอ นานมาแล้วที่บอกว่า บางคนจะมองคน เป็นกลุ่ม กลุ่มเล็กกลุ่มย่อย แม้แต่พระผู้ใหญ่บางรูปก็เคยมอง มองลักษณะเหมือนปุถุชน คือ จริงๆอาตมาเป็นคนสามอำเภอ เกิดที่ศรีบรรพต เติบโตที่ผาพยอมแล้วก็ มาเป็นพระภิกษุที่ควนขนุน ก็อยู่ทั้งสามอำเภอ นะ ทีนี้บางอำเภอก็มีคนทั้งคนดีคนไม่ดี พอคนนู้น ดีก็ชื่นชม คนนี้ไม่คนนั้นไม่ดีก็ ด่าหรือตำหนิ ทีนี้พอเหตุการณ์อย่างเนี้ย บางคนที่ไม่เข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งก็จะไม่รู้จักแยกแยะ ว่าอ๋อ ท่าน คนบ้านต้นปันปลื้มเป็นคนไม่ดีเออ คนปัตตาลุงปันปลื้มไม่ดี คนใต้ปันปลื้มนี่ไรปันนี้ นี่แสดงว่า ยังไม่เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริง ถ้าคนที่เข้าถึงธรรมะจะเข้าใจว่า อยู่ที่ไหนมันก็คน จะเป็นคนใต้จะเป็นคนไทย จะเป็นคนทวีปเอเชีย มันก็คนเหมือนกัน ทีนี้จะไปเหมารวมไม่ได้บางเรื่องต้องแยกแยะ แม้แต่คนในครอบครัวล่ะเออครอบครัวนั้นไม่ดีล่ะ ไปเหมาทั้งครอบครัวไม่ได้ เหมือนที่เคยบอกว่า ลูกที่เกิดจากท้องแม่เดียวกัน ก็นิสัยยังไม่เหมือนกัน บางครอบครัวมีทั้งคนลูกที่เป็นคนดีและลูกที่ไม่ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมะที่เราต้องแยกแยะ อย่าง มีคนคนหนึ่ง แต่งกลอนไว้นานแล้วอาตมาชอบมากกว่านี้ ถ้าจำไม่ผิดคุณโยมพระโยมโรจนวิภาคหรือเปล่า ที่บอกว่าทำเลี้ยวรถเขาก็ด่าว่าไม่ตรง ทำซื่อๆเขาก็ด่าว่าไม่คด เกิดเป็นคนก็ต้องทนให้คนด่า จะทำดีทำว่าถูกด่าหมด ทำซื่อๆเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวรถเขาก็ด่าว่าไม่ตรง นี่อธิบายขยายความนิดหนึ่ง ไอ้ที่บอกว่าเกิดเป็นคนต้องทนให้คนด่านี่เป็นธรรมดาของโลก นะ เพราะโลกธรรมแปดนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา อันนี้ก็เป็นกฎธรรมดา เกิดเป็นคนต้องเจออยู่แล้ว จะเป็นคนดีคนประเสริฐก็เจอ ยิ่งคนไม่ดี คนทั่วไปก็ยิ่งโดนเป็นธรรมดา ที่ที่บอกว่าทำดีก็ถูกด่าเพราะไม่ถูกใจคนไม่ดี ทำบ้านี่ถูกยิ่งถูกด่า เพราะทำบ้าทำผิดนี่ แน่นอนว่าไปขัดกับหลักศีลธรรม คนที่เขา มีคุณธรรมคนที่เขาต้องการรักษากฎระเบียบ ของสังคมเอาไว้เขาก็ต้องด่าแน่ แล้วที่บอกว่าทำซื่อ เขาก็ด่าเอ้าใครไปด่าคนซื่อ ไหนเคยบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานไม่ใช่หรือ บางคนไปตอบว่ากินของราชการกินนานๆไม่มีหมด ที่บอกว่าทำซื่อเขาก็ด่าก็คือคนที่ไม่ซื่อ สมมุติว่า อยู่ในทีมเดียวกันกลุ่มเดียวกัน กวนแก๊งเดียวกัน คนอื่นเขาโกงเราไม่โกงเขาก็ด่า หลายคนที่โกงก็รุมด่า เหมือน ต้องยกตัวอย่างนักการเมืองอีกแล้ว <laughs> ที่บอกว่าถ้าหน่วยงานเดียวกันโครงการเดียวกัน มีคนคนหนึ่ง ซื่อไม่ไม่ไม่ร่วมทุจริตไม่คอร์รัปชัน ไม่กินตามน้ำ ไปเป็น เป็น เป็นขุนนางผู้ซื่อสัตย์เป็นตงฉินขึ้นมา คนโกงเขาก็ด่า หรือในแก๊ง call center ถ้ามีคน ตรงคนออกมาแฉความจริงคนแฉก็โดนด่า เนี่ย ไม่ซื่อก็ด่าไม่ไม่รู้จักคดก็ด่า นะ หน้าหมด <laughs> อ่าเนี่ย ภาคใต้เรา เมื่อก่อนนี่ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ปีนี้แหละ จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับผลกระทบเสียหายมาก แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ที่หาดใหญ่ นะ เหตุการณ์ที่หาดใหญ่ ก็ ปรากฏว่าผลเสียหายมากสุดในภาคใต้ของปีนี้ ผู้เสียชีวิตนี่ประมาณ ร้อยกว่ารายนะที่ทราบว่าเป็นข่าวร้อยกว่าราย ส่วนที่ไม่ทราบนี่ก็ก็ไม่แน่ใจว่าเยอะหรือไม่ นะเพราะว่า <coughs> บางเรียกบางเคสบาง บางรายก็ไม่ได้เป็นข่าวหรือไม่ได้ไปรวมจำนวนสถิติ แต่ที่ดูตามโรงพยาบาลนั้นชัดเจน เพราะว่า มีการบันทึกข้อมูล ว่าเสียชีวิตเท่าไหร่ ทีนี้สาเหตุของการเสียชีวิตก็ โดยมากเป็นผู้ป่วย หรือคนสูงอายุคนชรา ผู้ป่วยติดเตียง เด็กเล็กๆที่ พลัดพรากจาก ผู้ดูแลจากพ่อแม่ น้ำมา ช่วยไม่ทันอย่างเงี้ย ทีนี้มันมีคนเสียชีวิตแล้ว ก็ต้องมีการ พิสูจน์ว่าเป็นใครมาจากไหน เพราะอย่างที่ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า ถ้าคนเสียชีวิตไม่ปกตินี่บางทีก็จำกันไม่ได้นะ คนประสบอุบัติเหตุ คนจมน้ำสภาพศพมันก็ บางทีก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร จึงต้องมีการ ส่งไปพิสูจน์ เรียก ทางการแพทย์นี่ก็เรียกว่า พิสูจน์ลักษณะของอัตลักษณ์บุคคล ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวนี้พิสูจน์กันรู้ เพราะเครื่องมือแพทย์นี่ ทันสมัย สามารถรู้ได้ แม้แต่คนปกติกับคนวิกลจริต เครื่องมือแพทย์เดี๋ยวนี้ก็ ตรวจพบได้ ยกตัวอย่างคนที่เสพยาเสพติดมายาวนานหลายปี เขาบอกว่า สารเสพติดนี่มันฝังอยู่ ในเส้นผมนะ บางประเภทก็ฝังเข้ากระดูกก็มี สารเคมีบางอย่างก็เข้ากระดูกก็มี บางอย่างนี่โดนเข้าไปกระดูกดำเลย ในเลือด เนี่ยไม่เวลาไปโรงพยาบาลก็ตรวจสุขภาพเจาะเลือดตรวจเลือดนี่ ค้นหาตรวจโรคก็ได้ยาเสพติดก็ได้ แต่อัตลักษณ์บุคคลนี่โดยมากจะใช้การ ตรวจลายนิ้วมือหรือตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจตรวจฟันก็มี นิติทันตวิทยาเป็นการตรวจฟัน บางคนตอนมีชีวิตอยู่ไป ไปทำฟันไป ที่ สถาบันเสริมความงามอะไรก็แล้วแต่ ก็จะทำให้มีหลักฐานตรงนั้นอยู่ นะก็ไม่ยากในการตรวจ อัตลักษณ์บุคคลว่าใครเป็นใคร แต่เมื่อ เหตุการณ์ผ่านพ้นไปก็ ตั้งต้นตั้งหน้ากันใหม่ทุกคน เพราะ ชีวิต ของเรายังต้อง ดำเนินต่อไป นะ ซึ่งจากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้นี่เราก็ได้เห็นเรื่องราวต่างๆมากมาย โดยเฉพาะ เรื่องของคุณธรรมความดีน้ำจิตน้ำใจ ทั้งจากคนทุกชนชั้นทุกระดับ ไม่เว้นแม้แต่ สมเด็จพระอริยวงศากตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนี่ ก็ทรงมีพระเมตตา มีพระบัญชาโปรดให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ ช่วยเหลือคณะสงฆ์ นี่วันก่อนอาตมาก็ได้เดินทางไปแจกอาหาร กับโยมโยมหญิงสำนักพุทธแล้วก็คุณโยมเอียด นะ ชื่อ ชื่อจริงโยมหญิงสุพรรษาโยมเอียดชื่อจริงอะไรลืมละ ก็ไป นำข้าวกล่อง โดย นี่แหละงบประมาณ จากสมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระเมตตา ทรงให้ตั้งโรงทาน วัดต่างๆทั่ว ทั่วทั้งภาคใต้เลย นะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด นะ และที่บอกว่า เหตุการณ์น้ำท่วมนี้เราได้เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจของคนทุกภาคส่วน นะ จริงๆมาก โดยเฉพาะสงฆ์องค์เจ้านี่เกือบทุกวัด ท่านได้เมตตา ที่ ที่ช่วยได้ก็ช่วยด้วยกำลังแรง ที่ ไม่สะดวกก็ช่วยด้วยปัจจัยก็มี โอนมา ทีนี้เรา ถ้าได้รับการช่วยเหลือเราก็จะประทับใจ เราก็จะไม่ลืมบุญคุณของคนหากมีโอกาสเราก็จะตอบแทนสังคมด้วย วิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ ส่วน เหตุการณ์ครั้งนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องนำมากล่าว เพราะจะเป็นประสบการณ์ที่เราต้องมาทบทวนกัน คนในสังคมต้องคิดให้มาก เรื่องนี้ ที่บอกว่า ภาคใต้เสียหายเพราะคนไปด่าผู้มาช่วยเหลือ เออเนี่ย เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า คนที่ประสบอุทกภัย ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกเขตแปดใช่ไหมของหาดใหญ่ตรงนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เอาปืน ยิงขึ้นฟ้าหรือว่าด่า อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย คือเขามีเหตุผลว่าทำไมกู้ภัยจึงไม่ได้ช่วยทุก ทุกคน หรือว่า ผู้ที่ประสบภัยในแต่ละเคสในแต่ละกรณีทำไมจึงได้รับการปฏิบัติไม่เหมือนกัน กู้ภัยเนี่ยก็จะมีหลักการทำงานอยู่ หลายประการ เท่าที่จำได้ก็คือถ้าเป็นเรื่องฉุกเฉินนี่เขาจะช่วยก่อน เนี่ยจัดความสำคัญไว้ระดับต้นๆเหตุการณ์ฉุกเฉินนั่นนะ แล้วก็ ดูว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนั้น บางพื้นที่นี่ สามารถเข้าถึงได้ง่าย เข้าถึงได้ไว บางพื้นที่ก็สามารถนำอุปกรณ์ช่วยเหลือไปได้ บางพื้นที่ก็ไม่ได้ เวลาจึงเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น บางพื้นที่นี่เกิดเหตุในน้ำ บางพื้นที่เกิดเหตุบนภูเขาในป่า บางพื้นที่ก็เกิด ใน ซากตึกปรักหักพัง เช่นเมื่อต้นปีเนี่ย ที่ตึกถล่มที่กรุงเทพ หรือที่แผ่นดินทรุดที่หน้าโรงพยาบาลวชิระกรุงเทพ เห็นไหม คนละเหตุการณ์กัน การเข้าช่วยเหลือมันก็ แตกต่างกันออกไป ไฟไหม้น้ำท่วมพายุนี่ เหตุการณ์มันก็แตกต่างกันไป ปัญหาอุปสรรคในการเข้าช่วยเหลือมันก็แตกต่างกัน เนี่ยเหตุผลหนึ่ง หรือการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆบาง บางช่วงบางเหตุการณ์มันก็ไม่เหมือนกันอีก เช่นตำรวจหรือว่าทีมหน่วยแพทย์ หรือว่า ชุมชนนั้นเขาอยู่กันอย่างไร วิถีชีวิตนี่ มันก็ไม่เหมือนกันอีก มันหลายอย่าง นะ หรือบางที การประสานงานของกู้ภัยเองเขาก็มีการ เชื่อมโยงกัน ว่า ให้ไป ตรงนู้นก่อนให้มาตรงนี้ก่อน เพราะถ้าไม่ประสานงานนี่บางทีไปซ้ำไปซ้อน ทำให้โอกาสที่จะไปช่วยคน อื่นที่เขารอความช่วยเหลืออยู่ ก็เสียโอกาสไป จึงเห็นว่าบางครั้งถ้าเขาผ่านมา ในขณะที่เรากำลังลำบากขอความช่วยเหลือแล้วเขาไม่หยุดเขาไม่ช่วย จึงไม่ใช่เหตุที่จะต้องไป ไปโกรธหรือด่า <laughs> ทำไมถึงบอกไม่ใช่เหตุที่ต้องไปโกรธไปด่าเพราะ จิตอาสาก็ดีกู้ภัยก็ดี เขามี จิตใจที่จะ ช่วยเหลือคนอยู่แล้วความกรุณานี่เต็มเปี่ยมแล้ว ถ้าเขาใจจืดใจดำเขาก็จะไม่ทำงานนี้ นี่เป็นหลักเบื้องต้นนะ เพราะฉะนั้นเราจึงควร เปิดใจให้กว้าง แล้วก็นี่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลย ไม่จำเพาะว่าของคนใต้ <laughs> ของคนไทยทุกคนทั่วประเทศแหละเพื่อ คราวหน้านี่เกิด อุทกภัยหรือว่าภัยทางธรรมชาติอีก มันต้องเกิดแน่นอนนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ แต่ว่าเราก็อย่าไปกลัวตื่นตระหนกตกใจหรือว่า วิตกกังวลมากจนเกินไป ตามคำทำนายต่างๆหรือว่าความน่าจะเป็นทางหลักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าถามธรรมชาติ หรือกฎธรรมนิยามนี่มันต้องเกิดแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเกิดเดือนไหนปีไหน หรือปีนี้เนี่ย ยังมีเวลาอีกอีกหนึ่งเดือนสามสิบวันนี่ มันก็ไม่แน่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก ก็ขอให้เราสั่งสมบุญให้มากทำความดีให้มาก วันนี้จะพูดถึงเรื่องความดีด้วย <laughs> จากการที่ออกไปช่วยงานตอน เหตุการณ์น้ำท่วมนี่ นี่นี่พูดถึงพัทลุงนะ กลับมาจากหาดใหญ่แล้วนี่ จากเหตุการณ์พัทลุงที่ไปช่วยนี่ ก็ได้เห็นธรรมะหลายประการด้วยกัน อย่างแรกนี่ถ้าเรามองในแง่ดี เช่นคนที่เขามีฐานะลำบาก ก็จะเห็นว่าเขาทุกซ้ำทุกซ้อน ในบ้านเดียวข้าวของมาซ้อนมายกมาเรียงมาตั้ง ซ้อนของก่อนในจิตใจก็ทุกซ้ำทุกซ้อน นะ ทั้งบางบ้านก็มีสัตว์เลี้ยง มีลูกเด็กๆมีคนแก่ ก็ลำบากพอพระไปช่วยเหลือ ไปแจกของไปให้ กำลังใจ ก็เหมือนกับไปช่วย ซึมซับน้ำตาหรือว่าไปเยียวยาความทุกข์ในจิตใจให้เบาบางลงได้ หรือบางคน ที่ เขาพอพึ่งพาตนเองได้ พอมีฐานะ พอเราไปแจกของไปช่วยเหลือเขาก็ปฏิเสธ แต่การปฏิเสธนี้ปฏิเสธด้วยวาจาที่สุภาพ โดยการบอกว่า อ๋อไม่เป็นไร เราพอดูแลตัวเองได้ไปช่วยบ้านอื่นที่เขาลำบากก่อนนะ หรือบางบ้านเขาไปเจอว่าอ๋อเพิ่งกินข้าวไปท่าน ยังอิ่มอยู่เอาไปให้บ้านอื่นนะ นะบ้านเรา ก็เอาก็ได้ไม่ปลื้อ หรือว่าเอาน้ำทักขวดทักตุ้งก็ได้เอาน้ำก็ได้ข้าวไม่เอา อ่านี่คือเห็นไหมเป็นธรรมะเหมือนกัน <laughs> ว่าเขารู้จักพอ นะ บางบ้านนี่มีฐานะ ก็ ก็รับเหมือนกันนะบ้านบ้านคนมีรับเหมือนกันเป็นการรับ เพื่อ รับทานน้ำใจ ที่พระและทีมงานไปแจก เราเห็นถึงความเสียสละของชาวบ้าน ตั้งแต่แม่ครัวที่มาช่วยทำกับข้าวที่วัด ที่โรงทาน เสียสละกัน คนขับรถรับส่งจุดต่างๆ จากโรงทานไปยังสถานที่ช่วยเหลือชาวบ้าน คนทอเรือคนพายเรือ คนทอเรือคนพายเรือนี่อาตมา นั่งเรือ ก็จะเห็นเลยว่าหลายชั่วโมงอย่างที่กล่าวเมื่อวาน ก็ถามกันว่าอันเมื่อยไหม เขายิ้มยิ้มแล้วก็ตอบด้วยความถ่อมตนและ และสบายใจว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่ปลื้อครับได้ครับ เนี่ย จนอาตมาทนไม่ไหวจงขอบอกของไม้พายมาช่วยพายขอพายเรือช่วย ในส่วนดี ด้านลบก็มีนะ ด้านลบเช่นอะไร เช่นคนที่เขาไม่ ไม่อยากรับสิ่งที่นำไปแจกไม่รู้เขามองยังไงอ่ะ มองอาจจะ เห็นว่า ไม่ไม่อยากรับมั้งเขาปฏิเสธแบบเสียงแข็งๆไม่เอาไม่เอาไปไปนั้นไม่ไม่ หรือบางคนก็ ไม่ไม่เปิดประตูรับ หรือบางคนก็นั่งดื่มสุราอยู่ พอเอาไปให้ก็เหมือนกับเอากับแกล้มไปให้ ไปส่งเสริมอบายมุข แต่ถ้าหากจะเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ไอ้ส่วนเสียหรือว่าไอ้แง่ลบนี่ น้อยมาก ส่วนดีนี่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ ทำให้เสียสุขภาพจิตหรือว่า แง่ลบนี่แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของโลกอย่างที่กล่าวตอนต้นรายการ จะให้คนดีหมดทั้ง ทั้งโลกมันก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> นะ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนี่ อาตมาก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามีคนบ่นน้อยใจว่าทำไมไม่แจกบ้านเราอ้าว <laughs> อันนี้คนที่รู้จักกัน แล้วมีคนมาบอก บอกอ๋อ ฝากบอกเขาด้วยโยม การที่เห็นอาตมาในโลกโซเชียลเนี่ยว่าภาพไปช่วยเหลือชาวบ้าน ที่เขาน้ำท่วมนี่ คือไปช่วยจริงๆไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตี ไม่ได้ จัดงบตั้งงบขึ้นมาเอง แล้ว คณะที่ไปทำงานนี้ก็ไม่ได้มีงบประมาณมากมายอะไรนัก ก็ช่วยไปด้วยกำลัง ศรัทธาที่เขามาสมทบ หรือว่า คนที่เขาพอมีน้ำใจมาร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เราก็อย่าไปน้อยใจหรือว่าอย่าไป คิดอคติ จริงๆพระก็ดีคนที่มาช่วยงานเหล่านั้นก็ดี เขาไม่ได้เลือกที่รักผลักที่ชังนะ ก็อยากจะให้ทุกคนในยามลำบาก เราก็เคยเห็นแล้ว สังคมไทยใช่ไหม เวลาประเทศไทยมีความขัดแย้ง กับประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่า คนที่มา ทำไม่ดีกับประเทศไทยนี่เราก็ร่วมแรงร่วมใจสามัคคี ผลักดันด้วยกำลังหรือว่า ตอบโต้เอ้ยตอบโต้ <coughs> ไปด้วยเหตุผล เห็นไหม เพื่ออะไร เพื่อ น้ำใจที่มีต่อกันนั่นเอง แต่พอ ไม่มีข้าศึกภายนอกเราก็รบกันเองอีก <laughs> อะไรที่เพลงชาติบอกว่าไทยนั้นรักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด ยาม ยามศึกเรารบ เรารบกันสามัคคียามสงบเรารบกันเอง อันนั้นเป็นคำพูด เปรียบเปรยล้อเล่น แต่ในความเป็นจริงนั้นคนทุกคน อยากจะทำดีต่อกันทั้งนั้นแหละ ขึ้นอยู่กับวิธีการของใคร จึงไม่ควรที่จะเอาไปเปรียบเทียบ เพราะ น้ำท่วมคราวนี้ก็ได้ยินคำเปรียบเทียบเหมือนกัน ว่าเอ๊ะทำไมวัดนั้นไม่ทำเหมือนวัดนู้นนะ วัดนู้นก็ตั้งโรงทานก็เสียสละช่วยชาวบ้าน ทำไมวัดนี้ไม่ทำ อ๋อ ทำไมไม่ทำเหมือนคนนั้นเห็นไหมคนนั้นทุ่มเทเหลือเกิน <laughs> ก็มันไม่เหมือนกันนะท่าน ใช้เหมือนกันได้ยังไงแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละถิ่น หรือบางคนที่เขาทำแต่เราไม่เห็น เราจะว่าเขาไม่เสียสละไม่ได้ นะ บางคนทำแบบปิดทองหลังพระก็มี เหมือนที่เป็นข่าวดังใช่ไหม ที่ว่าหน่วย <coughs> ของทหารหน่วยหนึ่ง เขาก็ทำงานอยู่นะ แต่ว่าไม่มีข่าวไม่มีสื่อ เปรียบเสมือนปิดทองหลังพระ ทีนี้ผู้นำทาง <coughs> การเมืองบางคนก็ ก็พยายาม ทำความดีแล้วก็ให้คนได้เห็นนะ <coughs> เราอย่าใช้คำว่าทำดีเอาหน้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเสียกำลังใจ จริงๆทำดีเอาหน้าก็ทุกคนก็อยากทำดีเอาหน้าทั้งนั้นเลย อย่าว่าใครเลยท่านผู้ฟัง เราเองก็เวลาทำดีก็อยากให้คนชื่นชมสรรเสริญ แม้เราจะบอกว่าเออไม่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 อยากไม่ได้ทำดีหวังผล แต่ธรรมชาติของคน เวลามีคนชื่นชมชื่นชอบเยินยอมันก็มีกำลังใจ สำคัญคือทำดีอย่าติดดีและทำดีไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เราทำตามกำลัง อีกอย่างคนที่เขาอ่อนแอ <laughs> เราจะบอกว่าเขาไม่มีน้ำใจมันก็กระไรอยู่ก็เขาอ่อนแอ เขาก็มีความทุกข์ หรือเขามีกำลังน้อยและก็จะไปช่วยคนมีกำลัง คนที่กำลังเดือดร้อนมากได้อย่างไร เนี่ยถ้ามีปัญญามีความคิดอย่างนี้เราก็จะไม่เปรียบเทียบ หรือบางที คนที่เขาพร้อมก็จริง แต่เขามีภาระอย่างอื่นที่เขาต้องทำอยู่ เนี่ยในท่านผู้ฟัง <laughs> ธรรมะทั้งนั้น อย่าอิจฉาใครอย่าไป เปรียบเทียบกับใครและทำดีไม่ยึดมั่นไม่ยึดติดในความดี วิธีการไม่ยึดติดในความดีก็คือ ทำแบบหลวงพ่อพุทธทาสท่านว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ทำทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงดีไม่ว่าดีไม่เมาดี อย่างที่ท่านบอกว่า ยิ่งทำดีจะยิ่งมีนรกมากถ้าใจอยากดีเด่นเป็นเจ้าครัว ให้ผู้คนทั้งผองต้องยอมกลัว คือยอมตัวอยู่ใต้ปัญญายง ไม่อยากได้มรรคผลดลนิพพาน คงต้องการแต่ให้เขาช่วยส่ง อย่างนี้ ถ้ายิ่งทำดีก็ยิ่งบ้า เพราะฉะนั้นทำดีทำดีเพื่อดีจริงๆและเราจะมี ความสุขมีความ สบายใจ ในการทำหน้าที่ แล้วมองเพื่อนมนุษย์ทุกคน อย่าง เป็นมนุษย์ นะ แล้วเริ่มจากที่ตัวเราด้วยการ สัพพะปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตประโยชน์พนัง นะเอตังพุทธานัสสานัง นะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นะให้เรา ละชั่วทำดีทำสำคัญคือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วเราไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนา เอาละเวลารายการ ธรรมะของเดือนนี้ก็สิ้นสุดแล้วพบกันใหม่ครั้งวันเสาร์หน้าเดือนหน้า ธันวาคม ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลายจงมาเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน เจริญพร ฉันมีดีเพราะถูกด่า หน้าหัวไหม ยิ่งดีใจเพราะถูกด่า ดูหน้าหัว ใครจะด่าสักเท่าไหร่ ไม่เคยกลัว เรื่องจะชั่ว อย่างเขาด่านั้นอย่าเกรง ใครมีดี คนก็คิด ริษยา